ปรับเพื่อเปลี่ยนไม่เสี่ยง NCD มาตรวจเช็คสุขภาพตนเอง ไม่ให้ค่าต่างๆ เกินที่กำหนดเพื่อป้องกันโรค NCD ค่าไต อัตราการกรองของไตมากกว่า หกสิบ ขึ้นไป ค่าความดันโลหิต น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบทับแปดสิบ มิลลิเมตรปรอท คุมโซเดียมไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน ระดับน้ำตาลในเลือด น้อยกว่า หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร คิดค่าเป็นไม่เกิน หก เจ็ด แปด เก้า คาร์บต่อวัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัว ระดับไขมันในเลือด ไตรกลีเซอไรด์ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ไขมันดี เพศชายมากกว่า สี่สิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร เพศหญิงมากกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ไขมันไม่ดี คนทั่วไปน้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ผู้ป่วยเบาหวานน้อยกว่า หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ควรนอน เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวัน ดัชนีมวลกาย บี เอ็ม ไอ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า กิโลกรัมต่อตารางเมตร ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที สะสม หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ กรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี